มื้อเช้านี่ไล่สดไปเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้บัดนี้ของแท้ครับบัดนี้ มาพ้อครับแม่ดวงตาควายน้อยควายงามคือเก่าล่ะพี่น้องสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
เป็นไดแม่จบหน้าคลิปไปมื้อเช้านี่เป็นไดคือว่าโพดว่าโพแท้
จ้าอุ้ยบ่เอิดผู้มาเบิ่งน้ำจ้า
แม่นบ่ครับ
จ้าทั้งในแบ่งปันเพิ่นไปพัฒนาใหม่จ้า
แต่ว่าเอามาหลายแห้งครับพี่น้องเฮาเบิ่นเกือบ 30พุ่นติครับแม่
จ้า เมื่อคืนจ้า 26ตัวจ้าเมื่อคืน
26ตัว
จ้า
เฮงแดงสิขายหมด
จ้า อาศัยคุณก่อนละจ้าแต่ว่าเพิ่นก็มาเบิ่งเรื่อยๆอยู่
<laughs> โอ้ฟ้าวมายามเด้อพี่น้องเด้อมันสิหมดก่อนเด้อ
จ้าหมดก่อนจ้ะนี่ก็เจริญนำอยู่อันนี้เพชรอุดร
ป้าโทษเขาตัวนี้มันคือเปิดคือยังควายสาย
จ้าเพชรอุดรจ้ะ
นั่นแท้ครับเพชรอุดรบ่ครับเนี่ยนี่
จ้าเพชรอุดรจ้ะ
สายเพชรอุดรบ่ครับเนี่ย
ตัวผู้จ้ะ จ้าสายเพชรอุดรจ้ะตัวผู้
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าติ
เจ้าของเก่าเพิ่นมาค่ะ
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเนาะเอา
จ้ะของปันเพิ่นมาจ้ะ
มาบักหลามาลูก
มีสองตัวน้อยๆนำ
ตัวเถือกเป็นบ่ครับเนี่ย
ตัวเถิกจ้ะเถิกจ้ะ
โอ้ยขวัญสองทางครับ
เถิกน้อยๆคะแนน
เขาเปิดดีดีครับพี่น้องเฮา ตัวเถือกเด้อพี่น้องบักเถือกน้อยเด้อนี่คุณขวัญสองทางเรา
39คะแนนเท่านั้นจ้ะ จ้ะ 39คะแนน
โอ้ขวัญในหาบเงินหาบทอง เบิ่งแม่เบิ่งผมเบิ่งกันเอือกบักพร้าวเราจักบาทนะครับนี่เด้อพี่น้องเฮาเอือกบักพร้าวเรานี่
จ้ะ เดี๋ยวพอเขา
สูงนะครับผมพี่น้อง
จ้ะ
กำไรเก้าด้านหลังกำไรหาด้านหน้านะครับผมเรียบกับมุ่นโอเคอยู่ก็เป็นควายเถือกน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ควายเถือกน้อยครับผม เพิ่นบอกว่าเพชรอุดรเนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นบอกว่าเพชรอุดรจ้ะเจ้าของเก่าเพิ่น
พี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อครับ <laughs> บักเถือกนี่
มีสองตัวมีอ้ายกับน้องมานำกัน
หำตรงดีดีครับ
จ้ะ อ้ายกับน้องมานำกัน
อันนี้มีขวัญหาบเงินหาบทองตรงนี้เด้อพี่น้องเกี่ยวมานี่อ้อมไปนี่ครับ
จ้าจ้า
แต่ว่าเขาเปิดดีดีครับเขาเปิดไปคือยังไอเขาดินคือยังไอหยังไปจังซั่นแม่ครับเด้อ แต่เพิ่นว่าเพชรอุดรเนาะแม่เนาะแต่ว่าหำเราตรงดีดีครับพี่น้อง
จ้าเพิ่นเอาเพชรอุดรจ้า มีอ้ายกับน้องมานำกัน
สูงก็อยู่ประมาณเบือน120นี่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เท่าใดแม่บักไอ้นี่
39คะแนนจ้ะ
39
39,000คะแนนจ้ะ
หางปิดดีครับพี่น้องเฮาแต่ว่าบ่มีปั้นหำตากเด้อ
จ้า
<laughs> แต่ว่าส่ง ขนท้องดีครับพี่น้อง
มาน้ำกับน้อง
ใส่น้องเพิ่น
น้องมา นี่จ้ะ
น้องเพิ่นทางใดนี่
น้องเพิ่นกับเพชรอุดรคือกันแต่คนละแม่จ้ะ
น้องเพิ่นกับเพชรอุดร
น้องคนละแม่
โอ้เขาเราคือเปิดดีเขาเปิดไปคือยัง
คนละแม่
ไอ้เขาดินคือยังไอ้ยังไป
เออ
แต่ว่ากับว่าเพชรอุดรเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
นี่มีขวัญตกสวาบเด้อพี่น้องขวัญตกสวาบขวัญหาบเงินหาบทองเป็นวงเลยนะครับ
25 คะแนนจ้ะ จ้า
แล้วก็มีทัดดอกไม้บ่เนี่ย
จ้า
ช่วงเตือนนะบักเถือกน้อยตัวนี้ครับพี่น้องเอามาลูกมาออกมาออกมาออกมาเถือกแดดเถือกลมด้วยลูก
มาจ้าเป็นมาใหม่ มาใหม่จ้ะเป็นมาเมื่อคืนนี่จ้ะ มาลูกมามามา
มา
มาใหม่ต้องเตือนจ้ะ
ต้องเตือนต้องสนเข้าไหมเนาะ
จ้าจ้า
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้25คะแนนจ้ะ
25,000
จ้า
อ้าวพี่น้องเฮา
จ้า
บักเถือกน้อยสายเริ่มต้นเด้อพี่น้องเด้อ
สวย
คันว่าสายเพชรอุดรมันก็
จ้า
นั่นอยู่แต่ว่ามันคือหูบ่หักปานใดแม่โอ้ยให้ท่วงแน่เด้อบัดนี้
เต็มควันกู จ้า จ้าจ้าจ้า
<laughs> มีขวัญสองทางดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเขาเปิดดีครับพี่น้องเขาเป็นทรงเขาเปิดเด้อบนเบื้องหลังเราเนะพี่น้อง
จ้า จ้าจ้า จ้า จ้า จ้าจ้า
นี่หลังครับ
จ้า
หลังก็โอเคเด้อพี่น้องเอาไปใส่หญ้าบำรุงดีๆครับพี่น้องอนาคตทรงควายจักเดือนแล้วแม่
กล้วยหน่อย จ้า เอาเพิ่นว่า3 เดือนกว่าหนึ่งจ้ะ
3 เดือน
จ้า3 เดือนกว่าจ้ะเจ้าของเพิ่นว่า
เอามันก็โอเคเลยคือสนให้เพิ่นเร็วแท้
อันนี้เพิ่นว่ามันขึ้นรถมันดื้อเขาเลยสวนมาเลย
โอ้
มันใหญ่มันดื้อ
<laughs> เลยสวนไหลเลยเนาะมันดื้อว่าติ
จ้าผู้มาส่งเพิ่นสวนเอาเลย
โอ้เอาบักเถิกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเขาก็ได้3
จ้าจ้า
เดือนไอ้นี่มีขวัญตกสวาบทั้งสองทางครับ
จ้าจ้าจ้า
นี่มีขวัญตกสว่างขวัญหาบเงินหาบทอง
จ้าจ้า
เอาถ่ายเล่าเนี่ยบักเถิกหน่อยครับพี่น้อง
จ้า
ไอ้ตัวไอ้เท่าไหร่ก็ 39
ตัวไอ้ 39ตัวน้อง25
หยิบหาเอาไปทั้งคู่ครับพี่น้อง
จ้าตัวชุ่มนี้แม่ม่าน จ้าแม่ม่านเป็นคนบ้าน
นะบักเถือกหน่อยเนาะแม่เนาะ25เนาะ
จ้าจ้า
เอาโอเคครับมาเบิ่งควายแม่บันพี่น้องเฮานี่
อันนี้ควายไทยจ้ะควายไทย
อันนี้ก็มาน้ำกันติแม่นี่
มาน้ำกันจ้ะควายไทย
อันนี้ม่านแล้ว
มานี่มาก่อนจ้ะอันนี้มาก่อน
เท่าใดแม่นี่
ตัวนี้มาก่อน
บ่ม่านจักเดือนแล้วครับ
อันนี้ม่านใกล้สิออกแล้วไหมจ้ะ
โอ้ใกล้สิออกแล้วอันนี้ควาย
เพิ่นว่า8 เดือนแล้วจ้ะ
ม่านได้8 เดือนแล้ว
จ้าเป็นควายไทย
ควายเข้า3 ปีแล้วเด้อพี่น้อง
จ้าเป็นควายไทย
ควายยกข้อเราขึ้นจักบาทนะครับ
ลูกแรก จ้าเป็นควายไทย
ควายไทยสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อผูกโบเด้อพี่น้องเฮา
ตาเต็มจ้าจ้า ลูกละ
ข้อผูกโบแต่ว่าเขาเราเป็นเขาวงควายเล่าเก่าเด้อพี่น้อง
จ้าควายไทย
โค่นเขากลาง
จ้าตาเต็มเต็มจ้า
โค่นเขาค่อยกลางวงเขาขั้นซ้อนครับพี่น้องตาเตี้ยมแก้มจ้ำ
จ้าจ้า จ้า
ข้อผูกโบ
จ้า
กำไลเก่าด้านหลังกำไลหาด้านหน้าเขาดีครับพี่น้อง
ค่ะเป็นกล้วยบ้าน
เดี๋ยวผมเบิ่งทางนี้แม่เขาห่มนี่ส่งชัดดีครับพี่น้องเฮาเนี่ย
จ้าจ้า เป็นกล้วยบ้านจ้า
เห็นบ่นี่ครับ
จ้าพ่อไงเราไม่ได้สิพ่อจ้า
ใกล้สิออกแล้วเนาะแม่เนาะใส่หยังไว้ครับ
จ้าจ้า อันนี้เป็นเพิ่นกล้วยบ้านไหมจ้ะเพิ่นเอากล้วยบ้านผสมเพิ่นว่าพันอยู่
โอ้ใส่พอบ้านเนาะ
จ้าเพิ่นว่าตัวใหญ่อยู่กล้วยบ้านจ้า
ใส่พอบ้านพอคุ้มฝูงเท่าใดล่ะแม่
จ้า อัน65จ้า
65
จ้า
แม่นี่เนาะ
จ้า65จ้า
บัดนี้แม่นั่นเด้บัดนี้
แม่นี่ว่าบ่ขายจ้าว่าเป็นพัน
โอ้
ค่ะ
<laughs> ใส่
แม่นี่บ่ขาย
สั่นแล้วคันของดีเนี่ยก็บ่ขาย
จ้าแต่ว่าตัวแม่ม่านนี่ตัวนี้ขาย
อ๋ออันนี้บ่ว่าเนาะ
จ้าเพราะว่าจ้าตัวนี้ว่า
สูงสูงกว่าเด้อพี่น้องแม่นี่สูงเท่าใดเนาะแม่ได้วัดเบิ่งบ่
โอ้เขาพูดโอ้33
โอ้133
จ้าอันผู้บ่ขายล่ะ33
โอ้นี่133 อันนี้สิ120กว่าครับ
จ้า จ้าจ้า
ประมาณ 128 27 28เด้อพี่น้อง
คือกัน อันนี้ก็คือกันข้อใครสิข้อ
เพราะอันนี้มัน33แหม
จ้า
อันนี้มันต่ำกว่ากับพี่น้องกับพิจารณาเอาครับ
จ้า จ้าจ้า
ผมไม่ได้วัดดอกนะครับผม
133นี่บ่ปล่อยเอาไปใส่แง่ง
อันนี้ได้เป็นหยังครับเนี่ย
อันนี้กับแม่ม่านคือกันกับพ่อจ้ะ
อันนี้มีแม่ห้างเปิดสินครับพี่น้อง
จ้ะ
ม่านจักเดือนแล้วครับ
อันนี้ม่าน7 เดือนจ้ะจ้ะควายบ้านคือกันทับควายบ้านจ้ะควายบ้านกับตัวใหญ่อยู่เจ้าของเพิ่นว่า
อ๋อควายบ้านเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเขาทางพุ่นครับ
จ้ะ
เขาทางพี่น้องเฮา อ่อนใน
จ้ะจ้ะ
อันนี้ก็มีตาเตี้ยมแก้มจ้ำข้ออ่องข้องข้อขาวถุงเท่าซี่คือกันล่ะพี่น้อง
โอ้ลูก เพิ่นมาใหม่เพิ่นมาใหม่เพิ่นเลยตื่น
ถุงเท่าซี่ก็เลยหาเป็นควายบ้านครับพี่น้อง
จ้ะควายบ้านจ้ะ ควายบ้านท้องแล้วเพิ่นก็ทับ
ก็มีขวัญ
เพิ่นทับพ่อบ้านแล้วแต่ว่าพ่อบ้านใหญ่อยู่
หาบเงินหาบทองเบิ่งผูกโบคือกันครับพี่น้องเป็นข้อผูกโบเด้อ
จ้ะ65 จ้ะ
พุ่นล่ะ ข้อผูก 65 ทอกัน
ท้องแล้วรับประกันท้อง จ้าเท่ากันกับตัวป่วย
กันเอาทั้งคู่เด้
กะว่าได้จ้ะราคาแน่นว่ากันได้จ้ะ
ครับผมคุยกันเอาเนาะ
จ้า
<laughs> ทำได้มั้ง
จ้า จ้า
นี่ขวัญซองทางเราครับพี่น้องเฮาจริงๆเราเป็นคนเขาเป็นควายกลางครับพี่น้องเฮา
พอจะพอไปพอจะเอาทุกนั้นมาแน่
ควายกลางเด้อพี่น้องแต่ว่าม่านแล้วเพิ่นก็เลี้ยงในฝูงในหยังล่ะพี่น้องเฮาแต่ผมจับนี่
เจ๊เจ๊
นิ่งนะครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำข้อผูกโบสามอ่อง
เจ๊ น้องเอ๊ใส่น้องเลยบาน
ตามอัตลักษณ์ควายไทยล่ะครับพี่น้อง
สองตัวมาเอ๊เนี่ย นี่เขาเอ๊
เนี่ย มีกำไรเก่าด้านหลังกำไรเก่าด้านหน้าครับพี่น้อง
เจ๊เอากล้วยมาแม่นะเจ๊สองตัว
ข้ออ่องคือกันนะครับพี่น้องเฮากับพิจารณาเอาละครับ65ว่าซั่นครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปท้ายข้างในก็ได้ดอก จ้า
นี่ให้เบิ้งตามตาจับตามมือกันละครับแต่ว่าตัวนี้มีแม่ห้างเปิดสินเด้อพี่น้อง
จ้า จ้าใกล้จะออกแล้วจ้า
ม่าน7ตัวนั้นม่าน8เนาะ
จ้า
ก็สูงก็อยู่ประมาณซ้ำกันนี่แหละครับ
จ้าจ้า
ควายบ้านสูงตามแบบฉบับควายบ้านละพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้องก็พิจารณาเอาครับมันหลายโตนะครับพี่น้องเฮาก็ไปเร็วจักน้อยครับเต็มคอกเลยมือนี่
จ้า
นี่ลูกเบิ้ม
จ้าลูกเบิ่มจ้าอันนี้สร้างลูกเบิ่ม
ลูกเบิ้มแต่ว่าแม่บ้านเนาะครับ
แม่บ้านจ้าแม่บ้านบ้านแต่เพิ่น
อุ้ย
จ้า
เบิ่งข้ออ่องแล้วกันครับพี่น้องมาลูกมา
จ้า จ้าขอเบิ่ง
เบิ่งหุ่น
หูเมื่อคืนเข้าขาดแม่ได้นั่น
เฮ้ยตาแต้มแก้มจ้ำหัว
หู
ขนท้องครับพี่น้อง
จ้า จ้าจ้านี่ข้อเพิ่น
นี่มีตาแต้มแก้มจ้ำเขาอัตลักษณ์ควายไทยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า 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 จ้า
หน้าแข้งใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นล่ะ
พอเอาทุกนั้นมาแม่
หน้าแข้งใหญ่เอือกบักเผาเลือกนะครับผม
จ้าจังไม่ได้ไปไกล
เฮ้ยสิเรื่องเราว่าค่อยได้
จ้า
อาบน้ำสายยางเนาะแม่
บ่จ้าบ่มาเพิ่นรอดออกมานอนน้ำว่าหั่นนอนขี้ตม
มีขวัญหาบเงินหาบทองมีขวัญตกสวาบครับเดี๋ยวเบิ้งไทยก่อน
โอ้เดี๋ยวเอาตัวนั้นมาก่อน
นี่ นี่แม่ห้างเปิดสินทั้งไตเด้อพี่น้องเด้อ
แป๊บนึงแป๊บนึงจ้ะ
นี่แม่ห้างเปิดสินทั้งไตก็โค่นเขาก็ปิดดี เอาไปนี่เอาเด้อพี่น้องเด้อเอาไปบำรุงเอานะครับผม
ชนะ 42 คะแนน
เนี่ย
จ้า
เอาคือว่าเถือกก็เพิ่น
จ้าว่าถือก็เพิ่น42 คะแนนเพราะเพิ่นบ่ทันเป็นสาว
โอ้จักเดือนแล้วครับ
อันนี้เพิ่นว่า9 เดือนจ้ะ
9 เดือน
จ้ะ
ห่วย42ก็พ่อฟังอยู่ได้อล่ะพี่น้อง
พอ
โอ้พ่อฟังได้แม่กันว่า 42 นี่
คุยกันได้จ้ะคุยกันได้ จ้ะ
นี่ลูกเบิ่มพันล้านเลยเนาะนี่
จ้าจ้าจ้าเจ้าแม่ไทย
แม่ไทยแม่เป็นควายน้อยควายกวางเด้อพี่น้อง
จ้ะ แม่เป็นค่อยบ้านค่อยบ้านจ้ะ
แม่เป็นควายบ้านพ่อเป็นเบิ่มพันล้านทับ เจ้าของเพิ่นบอกเนาะแม่เนาะ
เจ้าของเพิ่นบอกจ้ะ
เปิดแค่42
42 คะแนนจ้ะ
พ่อเอาอยู่ครับพี่น้องมาแม่จูงเพิ่นออกมา
จ้ะ
มาให้เบิ่งชัดๆแน่นี่
พอพอ
พุ่นล่ะ
พอ
อุ้ยเบิ่มพันล้านท่านพี่น้องเฮางามงามแม่นี่ครับพี่น้อง นี่มีแม่ห้างเปิดสินทั้งลางอยู่
จ้ะ
นิดหนึ่งนะครับพี่น้องอยู่ทั้งไตเลยนะครับ
จ้ะ
อันแฉกๆนี่พ่อแม่นได้พี่น้องมันสิเป็นวงนิดๆอยู่นะครับผม แต่ผมสงสัยมาดนแล้วอันฉีดสเปรย์ไว้นี่มันหยังเหรอ
ที่จะเปเพิ่นตีเบอร์มาจ้ะ
อ๋
ตีเบอร์มาอันนี้เท่านั้นราคาเท่านี้
อครับผมเนาะ
จ้ะราคาส่งเพิ่น
อันนี้42เด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะที่2 คะแนนจ้ะคุยกันได้จ้ะ
ลูกเบิ่มพันล้านครับพี่น้อง
สวย
โอ้นารุ่นนารุ่น เอาขึ้นปกซะเป็นหยังเหรอ
จ้ะบ่ว่ากัน
<laughs> แม่จูงมาเดือนได้ มาแนะนำเลยเด้อพี่น้องเฮา
มีเก่าเจริญบ่ได้มีเก่าเจริญ
42ครับเนี่ย
จ้ะ
สุดยอดเลยเนี่ยแม่เนี่ย
จ้ะดู
งามงามงามพี่น้องเฮา
ก็
ก็อัตลักษณ์ควายไทยแหละพี่น้องหน้าแข้งเราก็ เรียบเราก็ม่วนดีเด้
จ้ะ
นี่เรียบทั้งหน้านี่ม่วนดีดีครับพี่น้องนี่ แต่ว่าผมบ่นี่ดอกสูงก็อยู่ประมาณเบือนร้อย
จ้ะ
ประมาณไปหา125เนาะแม่เนาะประมาณนี้แหละพี่น้องควายเพิ่งจะได้9
จ้ะจ้ะ
เดือนว่าซั่น เอาโอเคครับอันนี้แม่บ้านเด้อพี่น้อง
บ้าน
อันนี้ลูกบ้านเด้อ
อ้วนอ้วนจ้ะ
แต่ว่าอ้วนตุกปุกอยู่นะครับผม
จ้ะ กล้วยบ้าน
อ้วนตุกปุกมีก็มีขวัญ
จ้ะ 37 คะแนนจ้ะ
หาบเงินหาบทองขวัญตกสภาพแล้วอ้วนตุกปุกกำไรเก่าทั้งหน้าทั้งหลังครับพี่น้อง
ไปค่ะ ควันคู่กับมี่
อ่ะจับได้ป่ะครับแม่
ได้อยากตื่นอยู่กล้วยไม้อยากตื่นอยู่จ้ะ
นิ่ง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 ลูกนิ่ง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  โค่นเขาควายกลางเด้อพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำมีขวัญซ่องทางคือกันละพี่น้องเฮาตามแบบฉบับควายไทยแหละครับ
จ้ะ
31ว่าติแม่
บัว37คะแนน
37
ค่ะ
เหลียวเบิ่งคือยังควายม่านลวกเด้
นั่งว่าคือกล้วยม่านลูกหาพูดกันใหญ่ๆ
<laughs> คือยังควายม่านลวกอยู่แต่ว่าวงเขาก็ยังบ่ทันได้นั่นปานใดดอกพี่น้องเฮาแต่ว่าก็เอา
ผู้เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ว่าเอามาคือกล้วยม่านแท้ พูดกันใหญ่ๆคือกล้วยม่านลูก
ยังว่าครับ
แต่ว่าเพิ่นเป็นกล้วยบ้านเนาะเขาก็บ่ฮู้
ควายบ้านว่าคือยังควายม่านลวกเด้พี่น้อง
เขาไม่
คือยังผู้สาวเถือก จ่อมาแล้วนี่ล่ะเอาว่าเป็นหยังพี่น้องก็พิจารณาเอาครับ
ไปทางไหนบ้าน
อันนี้เฮาทายไปแม่นี่
บัวจ้ะนู่นล่ะ
มูลาหรือ
ท่านทายจ้ะ อันนี้35คะแนน
แม่นหรือแม่นมูลาอยู่ติ
อันเพิ่นว่ามูลาพา
โอ้มูลาผ้าไทยเนาะ
จ้ะผ้าไทยแล้วจ้ะ35คะแนน
นี่35เนาะ
จ้ะ
โอ้ยควายหลายเด้อพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ
จ้ะข้างในอีก
พุ่นล่ะ
จ้ะสวย
โอ้
หู้
แม่รวบไว้แต่อันนี้ 35เนาะ
35คะแนนจ้ะ35
พี่น้องเฮามันหลายโตนะครับก็ให้เบิ่งไปแบบนี้ล่ะ
จ้ะ
คือเบิ่งเป็นข้อมูลเบื้องต้นเด้อพี่น้องคันอยากรู้รายละเอียดก็โทรมาหาแม่เราเนาะ
อันนี้เป็นไทยพามูลาจ้ะ
ครับผมเป็นไผทำอันนี้35คะแนนเนาะ
35 คะแนนจ้ะ
ครับผมก็สูงอยู่ประมาณไล่ๆกันนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวแม่พาเบิ่งตัวนี้ยักบาทเนี่ยผมว่ามันควายม่านคักๆแหละพี่น้องเฮา
แต่ว่าเพิ่นผู้มาเบิ่งเพิ่นก็ว่าเอามาคือกล้วยม่านแท้พะนะ
เนี่ยผมว่าควายม่านลวกคักๆแหละพี่น้องเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
มันคือยังควายม่านลวกนะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าซื่อๆเด้
จ้ะแต่ว่าเป็นกล้วยไทย จ้ะจ้ะแต่เป็นกล้วยไทย
ผมคิดว่าแต่พี่น้องผู้ใดเบิ่งเป็นก็ผมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเท่าใดก็แม่37ว่าติ
จ้ะ จ้ะ 37คะแนนจ้ะแต่ว่าคือกล้วยม่านอีหลี
คือยังควายม่านลวกนะครับพี่น้อง
เพิ่นมาใหม่เนาะก็บ่ฮู้มันเป็นกล้วยบ้านอาจสิผสมกัน
ครับผม อันนี้30อันนี้ 35
35จ้ะ แล้วตัวนี้แพงกว่า
ครับผมก็
31 คะแนนจ้ะ
ให้เบิ้งรวมๆเนาะแม่เนาะเพราะมันหลายเนาะ
จ้าจ้าร่วมๆจ้าปะข้างในนะ
ไปเฮาพี่น้องเฮาเบิ้งทั้งใน
จ้าข้างในจ้ะ
มันหลายครับข้างในนี่ก็หลายครับพี่น้องอันนี้เต็มคอกเลยเด้นี่
อันนี้ว่าเขาเจริญพะนะจ้ะเดี๋ยวยกกันเบิ่งจ้ะ
เนี่ย
ถ้ามันออกไทยหลาย
อันนี้ว่าสายเก่าจะเลื่อนเนาะ
จ้ะเจ้าเจริญ
ตัวนี้มีขวัญ
หางยาว จ้ะจะเด้อเด็กเอาเบิ่ง
ตัวนี้มีขวัญหาบเงินหาบทองเกือบจะเป็นสายสะพายเด้อพี่น้องแต่ว่าโค่นเขาควายใหญ่เด้อพี่น้อง
จ้าลูกมาไป
เป็นโค่นเขาควายใหญ่เด้อพี่น้องเฮาพุ่นล่ะ
โอ้มาต้นขามันออกมาจ้ะมาจ้ะจ้ะ
โค่นเขาควายใหญ่วงเขาขั้นซ้อน
ออกมาแล้วมาต้นขา
ปลายเขาม่นดีดีครับปลายเขาแก้วเด้อพี่น้องมีขวัญทัดดอกมาล่าครับพี่น้อง
จ้ะ เจ้าเจริญจ้ะ
มีขวัญทัดดอกมาล่าครับว่าเป็นหยังแม่ว่าเป็นหยังเป็นหยังทำไมนิ่ง
จ้ะ จ้ะเจ้าเจริญจ้ะเอ้า
จับนิ่งเด้อพี่น้องกำไรเก่าทั้งหน้าทั้งหลังครับ เนี่ย ว่าสายเก่าจะเลื่อนมาทีแม่
จ้าจ้ะเป็นมาสายเก่าเจริญหางยาวจ้ะ
เดี๋ยวผมเข่าเบื้องทางนี่ครับ นี่พี่น้องเฮา
จ้ะ
ตัวนี้โค่นเขาควายใหญ่วงเขาขั้นซ้อนปลายเขาม่นปลายเขาแก้วนิดๆนะครับผมข้อผูกโบเด้อพี่น้องเด้อเท่าใดแม่นี่
39 คะแนนจ้ะ
39เนาะ
จ้ะ
คือพี่น้องเฮาให้เบื้องรวมๆเด้อเพราะควายมันหลายตัวแห้งครับกับเบื้องแบบว่าเป็นตัวอย่างเป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะแม่เนาะ น้องเฮาเพราะว่ามันหลายตัวครับพี่น้องพี่น้องก็ค่อยๆพิจารณาเอานะครับนี่เบื้องเบอร์3นี่
จ้ะ
อันนี้เบอร์3นี่เก้าจะเลื่อนนี่
ค่ะ
39เนาะแม่
39 คะแนนจ้ะทางนี้ทางนี้จ้ะ
ไปเอาเพิ่งอีก พูดล่ะเบอร์4เบอร์5
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวกัน
โอ้นี่มีเอกมงคลเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้องเขา
จ้ะอันนี้ก็ว่าเก่าเจริญกันเลยจ้ะ
เนี่ยครับ
จ้ะ
นี่ก็ว่าเก้าจะเลื่อนคือกัน นี่เบอร์4เบอร์5อันนี้เด่นแม่นี่
อันคือกันอันนี้คืออุดรจ้ะ
โอ้นี่เพชรอุดร
จ้ะ
เอาไปลูกไปเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้38จ้ะ
38อันนั้นเด้
อันนั้น29
อ๋อ 29
เอ้ย 29
เออ
29
อันนี้38เนาะนี่ว่าเก้าจะเลื่อนคือกันเนาะ
38 จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
ให้เบิ้งเบอร์เด้อพี่น้องเบอร์4เด้อนั่นน่ะ
เบื้องหาง จ้ะเบื้องหาง
โอ้
มาแล้ว
คันพี่น้องนี่ก็ลอง add เฟซแม่เราหรือ add ไลน์เราก็
จ้ะ
ให้แม่เราส่งให้เบิ้งอีกทางหนึงก็ได้ดอกพี่น้องว่ามันหลายโตนะครับผมก็
จ้ะ จ้ะ
ให้พี่น้องเบิ้งขันท้ายแบบยาวๆคงสิเบิ้งบ่หวาดบ่ไหวครับ
จ้ะ
นี่เก้าจะเลื่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
เอา
อันนี้29 บัน
อันนี้29คะแนนนี่
จ้ะ
อันนี้เพชรอุดร
เพชรอุดรจ้ะลูกพอเบิ่ง
นี่
ตาเตรียมเตรียมจำ
พี่น้องแม่นครับนี่เขาตำราควายไทยครับพี่น้อง คนฝันสองทางเล่าก็โอเคอันนี้เป็นวงเขาเปิดดีดีครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่เพชรอุดร29เนาะ
จ้า29 จ้ะ
ไปเบิ้งซุ้มน้อยๆครับแม่
แม่นี่หน่อย
พูดล่ะ
หรือว่าซุ่มก่อนเขาได้บ่เนาะบัด
บ่เป็นหยังครับแม่บ่เขาอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ ดี
นี่พี่น้องเฮามันมืดเด้อเนี่ยแม่มุมนี่ล่ะนี่ได้แล้วนี่
ไปก่อนมาพุ่นเนาะ
ซุ้มนี่ก็อยู่ประมาณเท่าใดแม่เอารวมๆดีกว่า
รวมๆเนาะ
ครับผม
มันจะมี 12,000 ค่ะ
ครับ
12,000
12,000
จ้าแล้วก็ 19,000
19,000
จ้า 19,000พวกนี้ก็ 20,000 กว่าจ้ะ
20,000กว่าเนาะ
จ้ะ
ครับผม
20,000 กว่าจ้ะ
กะเบื้องตามขนาดเนาะแม่เนาะ
จ้า
มันหลายไหมพี่น้องเฮา
27,000 28,000
พูดล่ะ
จ้ามีเบิดสุดแล้วค่ะพวกนี้มีเห็น
ตั้งแต่ 12,000 ขึ้นไปเนาะแม่เนาะ
เก้าเจริญแม่ทุกคนจ้า
ตั้งแต่12,000ไปฮอดสูงสุดเท่าไหร่อยู่เนี่ย
ฮอด อยู่นี่28,000จ้า
สูงสุด28,000ต่ำสุด12,000ครับพี่น้องอันนี้เป็นควายน้อยเด้อ
จ้า จ้าจ้า 12,000 น้อยๆจ้า
ครับผมนี่ยังบ่ทันได้นั่นเด้อพี่น้องอยากเมาไว้ซื่อๆนะครับ
จ้าน้อยๆจ้า
หลายแห้งนะครับ <laughs> ชุดนี่ใส่ตัว12,000
จ้า12,000น้อยๆอ่ะลูก
อีนางนี่เท่าไหร่นี่
นี่12,000นี่ ลูก
เห็นควายงามแล้วพี่น้องบ้านนี่แม่เอาตัวนี้มาเบิ้งนี่
จ้า อันนี้ลูกดาว
นี่ตัวนี้
อันนี้ลูกดาวเหนือ
เนี่ย
จ้า
ลูกดาวเหนือนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูกดาวเหนืออะไร27จ้ะ
โอ้27ตัวแม่เด้อพี่น้องเฮา
เบอร์ 3เบอร์ 3 27จ้ะลูกดาวเหนือ
เนี่ยโอ้ขา นี่เด้อพี่น้องเด้อตัวสายดำๆนี่ตัวนี้งามงามครับพี่น้อง
ลูกดาวเหนือค่ะ 27คะแนนจ้ะ
นี่27เนาะ
ค่ะลูกดาวเหนือ
ก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องมันหลายอ๋อนี่ก็แถมเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าแถมจ้ะ
อันนี้ก็ควายน้อยคือกันละของนี่ละพี่น้องเฮาของพ่อสุวิทย์ละยังอยู่ 2ตัว
จ้ะของพอชีวิต ค่ะ จ้ะ
ตัวนี้29 ครับ
เก้ากับ28จ้ะ
29ตัวน้อยนะ28กับตัวแม่ทั้ง2ตัวแล้วแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฮะพี่น้องเฮาของพ่อสุวิทย์ก็ยังอยู่2ตัวนี่แหละครับ
แถมแถมค่ะ จ้าแถมค่ะ
แต่ถือเป็นคลิปแถมแล้วกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮากับพี่น้องมันหลายไหมพี่น้องเฮาก็ คันสิให้เบิ่งไปที่ละตัวนี่มื้อนี้ก็เบิ่งบ่จบครับเพราะนั่นก็
ค่ะ
เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับ พี่น้อง
จ้า
มันหลายแฮง
มาเลือกเบิ่งเอาอยู่
ครับผมส่วนซุ่มที่เป็นผมให้เบิ่งเต็มๆไปก็ให้เบิ่งเต็มไปส่วน
คอกจ้า
น้อยๆที่ให้เบิ่งนั่น ก็ถือว่าเป็นการพิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะเพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
มันหลายลางเทื่อพี่น้องเฮาเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่น มาเห็นหลายตัวมันก็มักไปหน้าแม่เพราะนั่นก็
แม่นค่ะ จ้าจ้า เชิญมาเบิ่งนะจะเด้อจะมาชมได้จ้า
เชิญมาเบิ่งอยู่ขอกดีกว่าครับมันหลายแห้งครับ
จะพัฒนาใหม่ๆ
วันนี้ก็นี่ละพี่น้องเฮาวันหยุดสบายๆพี่น้องเฮาก็คงสิแล้วให้แล้วหน้าหมดแล้วล่ะ
ค่ะ
ให้หน้าสาโทเข่าขึ้นหน้าปลาขึ้นเล่าแล้วกันหน้าว่างๆอยู่ว่าเฮ็ดหยังก็ลองเอาควายไปกินหญ้าเบิ่งครับพี่น้อง
จ้า
เนาะแม่เนาะ
ไปกินหญ้าเบิ่งจ้ะน้อยๆแน่ๆก็เอาไปพัฒนาเบิ่งจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
บางหามันมีรายได้เติมกันขึ้นมาอีก
ค่ะ
มันนี่ก็เอาขี้มันไปใส่ผักใส่หญ้าก็ดีคือกันล่ะพี่น้อง
จ้ะ ชีกะไปเป็นปุ๋ย
ครับผมนี่จังตัวนี้ก็นี่เข้าท่าเลยอีนางน้อยสายดำนี่
จ้ะ จ้ะ จ้ะลูกดาวเหนือค่ะ
ลูกดาวเหนือก็มีนี่ก็จังนี่ก็20,000นี่ก็ 20,000กว่าสินะพี่น้องเฮาก็พิจารณาเอาครับ
จ้ะ จ้ะนี่ก็ 19,000ค่ะตัวนี้ก็19,000
ครับผม
จ้ะ
ก็อยู่ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอาฝากไว้ซ้ำนี่เนาะแม่เนาะครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม